ขับรถต้องรู้ช่วงการขับรถอย่างปลอดภัย ตอนที่สิบ สอบใบขับขี่ Channel ติดตามข่าวสารคลิปดีๆจากเรา อย่าลืมกด Subscribe บน YouTube และเพจ Facebook ใบขับขี่ Channel ด้วยนะครับขับรถต้องรู้ช่วงการขับรถอย่างปลอดภัย ตอนที่สิบ เมื่อยางแตกควรทำยังไง หนึ่ง เมื่อรู้ว่ายางรถแตกอย่าตกใจไปนะครับ ควรจับพวงมาลัยประคองไว้ให้มั่นคง สอง ควบคุมสติให้ได้และค่อยๆถอนคันเร่งออก สาม มองกระจกหลังระวังเป็นกรณีพิเศษ สี่ แตะเบรกเบาๆและทีที ห้า ห้ามเหยียบคลัตช์โดยเด็ดขาด หก ห้ามดึงเบรกมือโดยเด็ดขาด เจ็ด เมื่อความเร็วลดลงแล้วให้เปิดไฟเลี้ยวเข้าข้างทางซ้ายมือนะครับ แปด เมื่อควบคุมรถได้แล้วให้เปลี่ยนมาใช้เกียร์ต่ำเพื่อหยุดรถนะครับ ห้า สิ่งที่ควรเช็คก่อนเดินทางไกล หนึ่ง เลยครับ ยาง ลมยางพร้อม สอง เช็คของเหลว สาม เช็คยางอะไหล่ สี่ รอบรู้เส้นทาง ห้า ความพร้อมของตัวเองก่อนออกเดินทางนะครับ ห้า สิ่งที่ควรเช็คหลังกลับจากเดินทางไกล หนึ่ง ของเหลวในเครื่องยนต์ สอง ระบบช่วงล่าง สาม ระบบไฟส่องสว่าง สี่ ระบบเบรก ห้า ยางรถยนต์นะครับ วิธีขับรถให้ปลอดภัยในหน้าฝน หนึ่ง ขับรถช้าๆ รถจะเกาะถนนได้ดีขึ้น สอง เว้นระยะห่างจากรถคันข้างหน้า สาม ควบคุมรถให้อยู่ในเลนตัวเอง สี่ ใช้ไฟต่ำ ห้า หมั่นปัดน้ำฝน ทำกระจกให้สะอาดเพื่อการขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ จอดรถตากแดดเป็นประจำ ข้อห้ามที่ควรรู้คือ หนึ่ง ห้ามเก็บสิ่งของอันตรายไว้ในรถนะครับ เช่น ไฟแช็ก น้ำมันเชื้อเพลิง สอง แง้มกระจกเล็กน้อยก็ช่วยได้ สาม อย่าเปิดแอร์ทันทีที่ขึ้นรถ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดดาวน์โหลด appication สอบใบขับขี่ Channel มาทดลองใช้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนไปสอบใบขับขี่กันด้วยนะครับ คุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมและทำข้อสอบผ่านได้ด้วย appication สอบใบขับขี่ Channel อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ